สวัสดีครับกิ๊กคลินิกรถเก่าหรือว่ากิ๊กคู่ซัมเมอร์ของเพื่อนๆวันนี้มาเอาไส้ลุยตะกุยดินกับคุณลุง Suzuki Caribian
ต้องบอกว่าสภาพนี้หนึ่งในร้อยแน่นอน
เค สี่หนึ่งสามกระบะแท้นะนี่กระบะแท้แต่เกิดปลายสีเขียวปั๊บ
เอ้ยไหนเคาะใหม่ดิ
นี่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 
โอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงวะกิ๊กรถแบบแม่งไม่เคยลุยอ่ะ
โอ้รถไม่เคยลุยและที่สำคัญใช้ใช้ใช้แต่ในเมืองเพราะเจ้าของเก่าเป็นคุณครูเกษียณอายุราชการมาขับไม่ไหวก็เลยส่งมอบให้กับคุณกิ๊กคูซัมเมอร์และไอ้ตั้มมาเล่นกันนะคันนี้
เพราะว่าตามจริงอ่ะ สำหรับธรรมชาติรถรุ่นนี้ตามจริงแม่งต้องเป็นรถลุย
ต้องเป็นรถลุย
แต่คันนี้ไม่เคยลุย
ไม่เคยลุยไม่เคยยกสูงใดๆทั้งสิ้นและไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนและซี่เดิมจากโรงงานทุกชิ้น
ย้อนไปเมื่อปีประมาณหนึ่งเก้าเก้าห้าเพื่อนๆ
หรือว่าปีไทยก็สองพันห้าร้อยสามสิบแปดรถมือเดียวป้ายแดง
ออกจากศูนย์มายังไงก็คือสภาพอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลย คันนี้ย้ำว่าเป็นกระบะนะไม่ใช่ตู้ปลาเป็นกระบะเพราะป้ายเป็นสีเขียว
กระบะแท้ครับ
มือเดียวป้ายแดงนี่
ให้ทะเบียนสวยไปด้วยเลย
เครื่องเดิมเบนซินน้ำมันล้วนใช้น้ำมันล้วนๆเลยห้า speed ห้าเกียร์
ห้าเกียร์โอ้โหบางแป่งแล้วเกียร์ขับสี่ทุกอย่างเข้าได้ครบ
เข้าได้ครบปกติเลยคันนี้
โอ้โหดูดิมันเดิมยันพวกสติกเกอร์อย่างเงี้ยเพื่อนๆ
แล้วพ้นกันสนิมในยุคนั้นอะไรคาดูแลเจ้าของแบงค์บอกไว้ว่าพ้นในยุคนั้นเลย
คาดูแลก การสนิมหมดเลยนะครับลอนเลินสวย
คันนี้เครื่องดีขับดีเกียร์โฟใช้ได้ปกติและ
คัสซีสวยไหมคุณกิ๊ก
ต้องใช้คำว่าสวยมากไอ้ดำ
พอรถมันไม่เคยลุยอ่ะเพื่อนๆสีเดิมทั้งคันจริงนะครับเพื่อนๆดูได้เลยอ่ะ
มันไม่เคยลุยเลย ไม่เคยทำซี่นะนี่ซี่จากโรงงานเลยนะย้ำว่าซี่จากโรงงานเลยนะ
ย้อนเวลากลับไปไม่ได้นะ
ยางก็ใช้อีกนานเลยเพราะผมเพิ่งเปลี่ยนไปยางปียี่สิบสองก็เหมือนยางเปลี่ยนมาก็ไม่ได้วิ่งเอามาใส่คันนี้เอาไปเลย
เป็น ยางสเปคเดิมๆจากศูนย์นะนะแต่ได้ลายแบบสายลุยตะกุยดินหน่อย
ใช่สเปค ใส่ลุยตะกุยดินหน่อยใหญ่กว่าสเปคเดิมน้อยอันนั้นมันสองหนึ่งห้าที่ติดรถมาอันนี้สองสองห้าสองสองห้าเจ็ดสิบ
อันนี้เท่าไหร่
อาร์ สิบห้า
แต่ถามว่าขับดีไหมโคตรดีเลยอ่ะ
ต้องใช้คำว่าดีมาก
แม่งขับเหมือนไม่รถลุยอ่ะเหมือนไม่ใช่รถลุยจริงนะ
เมื่อรถดับอะบางทีลงบิดสตาร์ททีเครื่องเงียบขนาด
เดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ฟังแต่ก่อนจะสตาร์ทเปิดราคากันเลยเดี๋ยวคุณกิ๊ก
คันนี้ค่ายฟาร์มเดิมห้องรถเอาไปหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหยุดก่อนอย่าดราม่ากันนะผมค่ายฟาร์มเดิมห้องรถนะ
และนี่เป็นกระบะแท้และที่สำคัญประวัติรถมือเดียว
มือเดียวป้ายแดงใช่
รถมือเดียวคุณครู
คุณครู
ดูภายในกันหน่อยเพื่อนๆเบาะหนังเดิมนะครับเพื่อนๆก็จะมีขาดบ้างเล็กน้อยนะครับ
ภายในตั้มดูภายใน ตามกาลเวลา
นี่ตามกาลเวลา
นี่นี่คู่มืออะไรอย่างเงี้ยใช้การใช้เกียร์โฟ
บอกรายละเอียดแบบ
บอกครบทุกอย่าง
วิทยุเดิม
แอร์เย็นที่สำคัญ
วิทยุเดิมใช้ได้ไหม
ได้ใช้ได้วิทยุอ่ะ
ต้องบอกว่าสภาพ
มันแซ่ๆหน่อย
หนึ่งในร้อยแน่นอนครับเพื่อนๆนี่กระบะแท้ต้องสวยอย่างนี้
ว่าหนึ่งในร้อยนะกระบะแท้แล้วสิเดิมขนาดนี้
เพราะเราเคยได้ตัวแปลงมานะคุณกินนะ
กระบะมันไม่เหมือนนี้งานคนละอย่างเลยอันนี้ย้ำว่าเป็นกระบะแท้ตั้งแต่เกิดเพราะซื้อ
งานมันคนละอย่างกันเลย ป้ายแดง
จากเจ้าของป้ายแดงเจ้าของซื้อป้ายแดงมาเลยคันนี้
รายงานก็คือไม่เคยทำสีแดงทั้งสิ้น
ไม่เคยทำซี่รับประกันว่าไม่เคยทำซี่ไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชน
และพวงมาลัยไม่ใช่ power นะแต่ว่าโคตรเบา
แต่เบามากเลยคันนี้ไม่ใช่ power แต่เบาเบาต้องใช้คำว่าเบามากๆเลย
เบามากคือไม่จุกจิกอ่ะ
ไม่จุกจิกเลยคันนี้
ไม่ต้องกลัว power รั่วไม่ต้องอะไรเพราะมันเป็นระบบ manual ลุยๆ แล้วฟิล์มก็ติดตั้งใหม่นะครับฟิล์ม
ตั้งให้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยคันนี้
เป็นฟิล์มเขียวรอบคันกันแดดอย่างดีเดี๋ยวให้คุณกิ๊กโชว์ห้องเครื่องให้ดูทีหนึ่งครับ
ห้องเครื่องต้องเปิดของนู้นหน่อยตั้ม
อ่าอ่าเนี่ย
วิธีการเปิดห้องเครื่อง
detail โคตรแปลกเลยรถยุคนี้หนึ่งเก้าเก้าห้าเปิดฝั่งนี้
นี่ที่เปิดมันต้องเปิดเกียร์มาตึ้งแล้วก็ดึงใส่รหัสลับ
โอ้โหเอออันนั้นคือเดิมๆนะคุณกิ๊ก
เดิมๆเข้าเลยครับเดิมคู่ตัวเลย
ตัวนี้คุณกิ๊ก detail ก็คือรายละเอียดตอนนำเข้ามาหน่อยมันเป็นสภาพยังไงคุณกิ๊ก
ตอนนำเข้านะในข้อมูลที่ผม ค้นหามานะเขาจะไม่มีอันนี้ไม่มีหลังคา
อ่ามันเข้ามาจะไม่มี
มันมีแต่กระจกหน้า อะไรเงี้ยประตูกระจกหน้าเดิมๆพับได้แต่
พับได้ก็คือตัวนี้มันเอาไว้ค้ำใช่ไหมคุณกิ๊ก
เอาไว้ขำตอนลงมานี่
อ่าค้ำฝากระโปรง
แต่เขามาใส่ในศูนย์บ้านเราศูนย์ธุรกิจ
แต่ชอบแต่ชอบความบางของรถคันนี้มาก
อ่านี่บาง
แล้วบางแล้วมันสวยด้วยอ่ะ
ไม่เคยทำซี่นะย้ำไม่เคยทำซี่นี่
เพราะว่ารถเอาง่ายๆกระบะแท้คันนึงก็แสนกว่าบาทแล้วคุณกิ๊ก
อ่าใช่อันนี้ค่ายความเดิมของรถสภาพนี้ไม่ได้ห้ากันง่ายๆนะหรือแบบใครคิดว่าห้าง่ายลองห้ามาดูเลย
แต่สภาพอย่างเงี้ย ก็เพื่อนๆดูรายละเอียดภายในภายนอก กันแล้วนะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องทีนึง ว่าจะโชว์ห้องเครื่องลืมเลย กับราคานะครับสองแสนทอนให้หนึ่งบาทกับรถสภาพอย่างนี้เพื่อนๆนี่นี่หม้อน้ำเดิมทองเหลืองนะ
นี่ เดิม หม้อน้ำเดิมทองเหลือง
สภาพอย่างนี้
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายคันนี้
เพจเพิด
service ใหญ่ให้หมดแล้วแบตเตอรี่ใหม่ระบบวาล์วน้ำใหม่ ยาง ใหม่
อ่าใหม่ก็คือพร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งาน
เดี๋ยวให้คุณกิ๊กสตาร์ทขับโชว์ทีเดียวนะครับ
ได้ได้ได้
อ่าเดี๋ยวขับโชว์ทีนึง
เกียร์โฟใช้ได้ปกติ
ทรงสวยมากๆเลยเพื่อน โอ้โหนี่ติดเครื่องอะไรเนี่ย
นี่จัดอะไรตั้มมาไอ้ตัวฟังเถอะ
เฮ้ยดับปะเนี่ย
เมื่อ เมื่อรถดับไปเนี่ยแต่ไม่ดับนะนี่
โอ้โหไม่ดับเว้ย
ระบบไฟติดครบ
เดี๋ยวโชว์ช่วงล่างให้ดูทีหนึ่งคุณกิ๊กขึ้นเนินเลย
ได้ได้
เครื่องเงียบมากเลยอะ มามามา นี่ครับเพื่อนๆ ต้องดูกันอย่างนี้เลย นี่ครับช่วงล่างก็คือแห้งๆเลยนะ ไม่
ตั้มโชว์ช่วงล่างไปเลย
ไม่ไม่ไม่มีหมกเม็ดเพื่อนๆให้ดูคัสซีจะๆเลย
คัสซีคัสซีจ้าๆเลยไม่มีตำหนิเลยคัสซี
สวยจริงเดี๋ยวให้ดูคัสซีเพื่อนๆคันนี้เราให้ดูกล้าให้ดูอย่างนี้เลย ดูความเดิมของรถ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะเพื่อนๆนะเครื่องแห้ง
แห้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายระบบน้ำวาล์วน้ำคันนี้ได้ทำการ service ใหญ่มาหมดเลยและแบตเตอรี่มาเยี่ยม
เรียบร้อย อาจจะระวงจระบีเรียบร้อยหมดทุกอย่าง
พร้อมใช้งาน
เพื่อนๆเอาไปคือไปใช้งานอย่างเดียวครับคันนี้
คันนี้แบบเดินทางไกลได้สบายเลยกล้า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 รับประกันเลยว่าเดินทางไกลได้เลย
และแอร์หนาวนะเห็นอย่างเงี้ย นี่ครับทรงรถก็จะเป็นประมาณนี้ สวยครับ
Suzuki Caribian
รถอยู่บ้านโป่งราชบุรีนะพี่ๆเพื่อนๆ ท่านใดสนใจก็มาทดลองขับผมรับรองว่าคุณหนีไม่ออกแน่
อ่าถ้าชอบรถเดิมนะชอบ
ใช่
เดิมแล้วไม่ได้ทำทรงอะไรเลยคือทรงเดิมเดิมทุกอย่างเลย
เหมาะกับผู้ใหญ่นะท่านผู้ใหญ่ใจดีอยากย้อนเวลากลับไปตอนปีสองห้าสามแปดก็ต้องคันนี้ได้แหละครับ
สามแปด เหมือนเหมือนแบบย้อนเวลาลงไปเลยแล้วรถได้สภาพสามสิบปีอยู่ได้ยังไง
มันหายากมากเพื่อนๆเพราะว่ารถอะตามจริงมันเกิดมาเพื่อลุย
เพื่อลุยแต่คันนี้ไม่ได้ลุยเพราะเจ้าของเป็นคุณครูสอนแต่เด็กนักเรียนให้
เป็นคุณครู กระบะไม่เคยบรรทุกใส่แค่เอกสารหนังสืออย่างเดียว
เอกสารหนังสืออย่างเดียวนี่ข้อมูลที่ได้มา
จริงๆครับเพื่อนๆรถไม่เคยลุยมันหายากนะ
ไม่เคยไม่เคยคาริเบียน
คาริเบียนนี่ ถ้าปีตัวนี้ส่วนมากก็เละไปหมดละเพราะลุยกัน
ใช่และที่สำคัญคันนี้มันเป็นกระบะแท้จากศูนย์เลยกระบะแท้จดทะเบียนเป็นป้ายเขียวตั้งแต่เกิดเลยคันนี้
ใช่ ทรงรถก็แล้วก็ประมาณนี้แล้วสวยครับไม่ต้องไปทำสีสำหรับใครที่ตัดสินใจซื้อคันนี้นะครับ
ถ้าขัดก็เงาตามแต่เราไม่ได้ขัด
พวกนี้ปล่อยให้เป็นไปตามกาลเวลาเขาพี่
ตามกาลเวลาเนี่ยขัดก็เงาเลยเนี่ยแต่ไม่ได้ขัด
นี่ก็เงามากแล้วครับแล้วดูความบางเนี่ยทุกมุมนะบางหมด ไม่เคยโป๊ไม่เคยอะไร ก็เพื่อนๆดูรายละเอียดแล้วนะครับถ้าสนใจก็ยกหูโทรเบอร์นะครับ
ยกหูโทรศูนย์เก้าสามหนึ่งสองสี่สี่สองห้าห้ากิ๊กคูซัมเมอร์ยินดีรับสายหรือว่า add ไลน์มาได้นะขอรู้
โทรกล้องมาดูได้เลย
โทรกล้องมาดูรถได้เลย
ทุกซอกทุกมุมอยากดูตรงไหนคันนี้ระบบไฟติดครบปะ
ครบทุกดวงไงครับ
ครบทุกดวงครับก็คือผมไม่รู้จะทำอะไรกันแล้วอะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยยางเยินก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วแต่เป็นยางปียี่สิบสอง
ไม่รู้จะทำอะไรคันนี้แล้วเหมือนกันพี่ก็เก็บกันจนจบแล้ว
ฝากฝากเบอร์เบอร์ตั้มมาอีกเบอร์นี่ฝากเบอร์คุณตั้มไปด้วย
อ่ะเผื่อคุณกิ๊กไม่ว่างนะก็ยกหูโทรนะครับศูนย์เก้าหนึ่งครับ เจ็ดเจ็ดสามเก้าห้าสองเก้านะเพื่อน คันนี้ถ้าอยากรู้ว่าเลขไมล์เท่าไหร่มาดูเองสะพายแน่นอน
มาดูเอง พร้อม
การันตีว่าสะพายพี่ๆแน่นอนใครหารุ่นนี้อยู่อ่ะ เอส เจ สี่หนึ่งสามนะครับลอง search ดูตัวนี้จะเป็นรหัสหัวเป็นตัวคาบู
คาบูและ
ไม่ใช่ไม่ใช่สปอร์ตไมล์ตัวนี้จะปีลึกกว่า
ปีเขาเรียกว่า sporty
สปอร์ตี้คาริเบียนนะครับ
sporty สปา sporty
สปอร์ตไมล์คันนึงก็สองแสนกว่านะเพื่อนๆนะ
อันนี้ sporty จะได้รถเดิมได้กระบะแท้ตั้งแต่แจ้งเกิดเลย
อ่า เหมาะกับคนชอบรถคาบู
คาบูและรถสีเดิมโรงงานไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชน
ใช่ครับ มันเป็นตัวเก่ากว่าสปอร์ตไมล์ครับตัวนี้หายากนะพี่ๆ
สภาพนี้นะ กล้าพูดจะเต็มปากว่าหายาก
ก็ คลิปนี้เราถ่ายทำกันให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมเลยแต่ถ้าพี่ๆดูไม่พอก็
ถูกครับ
add ไลน์โทรกล้องมาดูสดๆได้เลย
add ไลน์แค่โทรกล้องมาดูได้เลย
แล้วถ้าใครอยู่ไม่ไกลเพื่อนๆแล้วสนใจนะ
วิ่งมาลองขับก้อนเลย
หนีไม่ออกแน่
นี่ไม่ออกแน่เครื่องนิ่งๆเลย
และที่สำคัญนะครับ ซุ้มคุณกิ๊กนะครับรับแลก turn
รับแลก turn แลกเปลี่ยนลองทักมาพูดคุยกันก่อนได้
พี่มีกระบะอยู่ขับเก๋งอยู่หรืออะไรอยู่ลองทักมาคุย
ลองมาแลก turn กันได้ถ้าเกิดจะแลก
เพราะว่าลูกค้าบางท่านน่ะเขาลำบากเรื่องที่จอดนะกิ๊กไม่สามารถที่จะมีหลายๆคันได้
ใช่ใช่
ก็เอามาแลก turn กันได้
เอามาแลก turn กันได้
โอเคเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็ให้ดูประมาณนี้ก่อนแล้วกันสนใจก็ยกหูโทรมาฝากเบอร์โทรอีกรอบครับ
ใช่ครับ ศูนย์เก้าสามหนึ่งสองสี่สี่สองห้าห้าอีกอุสเมอร์ยินดีรับสายและสหายของผมไอ้ตั้ม
ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม เก้า ห้า สอง เก้ากันเพื่อน
เอาไปใช้งานกันเลยหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
แบ่งแล้วนะครับ
ขายความเดิมของรถ
คันนี้มาอยู่กับคุณกิ๊กประมาณสองอาทิตย์นะครับไม่ใช่ขายไม่ออกนะยังไม่ได้เปิดการขายครับ
ไม่ได้เปิดการขายมีคนถามมาเยอะแล้วถึงจะเนี่ย
<laughs> เพิ่งจะเก็บไลเพิ่งจะเก็บสภาพเสร็จ
ถึงจะ
ให้มันจบที่ซุ้มเราเลย
ใช่เอาไปถึงก็ขับกลับได้เลยนี่กลับขับกลับได้เลยจริงๆเนี้ย
เพราะคุณก็ขับมาจากเพชรบุรี
ผมก็ขับมาจากเพชรบุรีและตอนมายางไม่ค่อยดีก็ทำการเปลี่ยนยางให้อีกสี่เส้น
<laughs> สบายสบาย ก็คือทำจนไม่รู้จะทำอะไรทั้งแอร์ทั้งฟิล์มก็ดูแลให้หมดแล้ว
แอร์ทำฟิล์มไล่เช็คหมดเลย
ประมาณนี้เพื่อนๆก็เสร็จจากเป็นผลงานอีก หนึ่งผลงานจากทางซุ้มกิ๊กคลินิกรถเก่านะครับ
นี่
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปขออนุญาตกราบสวัสดีครับ